ฮอตเอาเห็นเนาะ
ตะโลโทมนัว
อ๋อตัวตาจนสวด สบายดีทุกคนสบายดี FC ที่นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วน มาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้วมื้อนี้เพราะว่าเอ้ยตาอยู่ทางล่าง <laughs> กำลังย่างมากนะทุกคนเนาะ ตูสิพาทุกคนไปใส่ว่าแบบ กินซอยจุทุกคนกินซอยจุแบบข้างงัวแบบเป็นตูเป็นตูเลยนะมื้อนี้เนาะ ไปวันนี้ก็ได้ แต่ว่ากล้องก็อยากสั้นๆนะเพราะว่าทางย่างนำทางท้ายนำมานะทุกคน แต่ว่าทางหน้านี่ไปแล้วทางไปกระทุระกระดาษเหลือเกิน เพราะว่า อันเป็นน้ำเป็นอย่างหันบัดนี้เฮาก็เริ่มไปว่าซั่นใกล้สิฮอดแล้วบ่ได้ว่าคุณตอนนี้เฮาฮอดแล้วกูพากูกำลังเฮ็ดขนาดกูตับหวานนะกู
ซูมซูม
เห็นบ่ ไปเข้าไปไกลๆเลย สองคำ ตับหวาน
เอ้ยเอ้ยคนงามเป็นหน้านี้
หัวไปเยอะมาปาดตอนครับแทนนะผม
ทางนี่กู เฮ็ดขนาดกู
เอาผู้ช่วยได้ผู้ช่วย
อ๋อ
มาทุกคนตับหวาน
เพื่อจะผู้ช่วย
มาเลย
กินตั้งห้า
มาเจียวขม
เกือบผม
เราเห็นครับ
มาอีกก็ได้
หวานกว่า
คุณบ้าคุณไปกินตับเบิดละเพื่อเราซวยแล้ว
เออไม่เนาะไม่ว่าเห็นให้ลูกหลานที่ทำมันนี่นี่นะเออ
น้องถูกกินแซ่บ จับจับป๊อดโอ้โห
เขาบ่ได้กับตอมไปโทรหาบ่
โอ้โห
คือโทรถามมึงว่ามันออกมาแล้วก็โทรถามมึงดู
ฮอตเอาเห็นเนาะ
ตะโลโทมนัว
อ๋อตัวตาจนสวด
สบายดีทุกคน
เบิ่งเรือถูก
ใส่เลือด
เพลีลาวเฮากิน
ทำไม
ลาบก้อยซอยเซ่
บ่โอม
เจ้า
ชุดที่สอง
เอาเลยเอาเลย
ตับมันหมดละ
ตับมันหมดแล้ว
หมดแล้ว
บ่อยากกินแต่ตับมันหะนะตับดิบๆ
ยังเหลือตับกลุ่มเลย
เอายังหลายอยู่เด้อซีนอยู่เด้อยังหลายอยู่เด้ออยากกินตัวใดเห็ดเอาเด้อ
บัดเลือดนี่เด้เฮ็ดหยังเลือดนี่
เลือดเอาไปนั่นแหละลูก
ต้ม
เอาไปพุ่นละกันเฮ็ดผมมาไปทางไปอีนางมากินมื้อท่า
เห็ดกระปุ
ใส่ใส่เขาคั่วใส่มาคั่ว
โอ้
พูน
เอ้ยตะโกนเนี่ย
พวกนี้เขาเฮี้ยนถึง
กำลังแบบ ล้างที่พูน
ปิ้ง
ปลามื้อนี้คือ
อีรถมาพุ่นเขาฮะเอาไปได้
มาพี่
เอาไปกินอุปยา
จ้าเอ อันนี้เป็นไผบ่อนกินอัน
มาบ่มาก็บ่ได้บอกเด้
ตับอันนั้นกินนี่หั่นนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งทางหลังเบิ่งทางหลังก่อนเบิ่งทางหลังก่อน หายห่วง
ข้างหลังข้างหลัง
<laughs> หายห่วง แบบกินกินอะไรก็อย่างหายห่วง
ปูเฮ็ดขนาดผู้ทางผู้
ต้องได้ซูมซูม
ทางในผูกคำเอวได้ทางในปิ้งแฮะเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ตายแล้วเลยสิ
นะ
ค่อยกำหันอยู่เดียวเดียวเลย
บอไอ้โก
อย่าพาเอาแม่ก่อน อย่าพาผ่านไปด้านอันจื้อบ่นี่จื้อบ่อันของสิง
สิงเฮฮา
ก่อน เออก่อนสิผ่านไปด้านทุกคนจื้อบ่นี่
เออไอ้สถาน
จื้อบ่จื้อบ่เออสถานที่
บอน้ำก็ใช้น้ำนี่เลยบ่ล้างนี่
<laughs>
ใช้น้ำนี่เลยบ่ล้างนี่
อันทุกคนสถานที่ตอนนี้ทุกคนจื้อบ่ตอนบ่อนอันสองไอ้น้องเฮาเนาะเปิดคลิป
กับไอ้น้อง
เปิดเออกับอันไอ้น้องพุทธสอนกับ
ย่างก็ย่างมาทางนี้แล้วบ่
น้องนางแซ่แนวนี่ย่างก็ย่างลัดมาทางนี้เบอร์นี่
ลงคลิปมัน
เฮาเปิดอัน
เปิดคลิปท็อปอีทคลิป
เออ
กินแจ่วมะขามน้อย
<laughs> คิดฮอตแล้วเนาะ อันนี้ทุกคน อันนี้มันหยังไอ้นอ
ใส่เก๊ะ
ใส่แก่ อัน
คุณน่าขนาด
ขั้นตัวใดแบบ บ่เอาแล้ว จงห้อยไว้จักหน่อยหนึ่งเด้อไอ้นอเด้อเสาตู้เราสีมากินตอนแรก
บ้าดอก
บอกกันไปขี้มันนี่แหละ
เออ
เออวันนั้นนี่
เราสิทอดหัวมากิน
โชว์ดูหาทางไหนค่ะ
นี่ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็น
ยกขึ้นให้เบิ่งเลยว่า
น้ำพุ นี่ เอาให้เลยนี่ อัน
ไป
เราไม่ได้ไปกินอะไรนะเนาะครับว่า
เอาเนี่ย
ตับหวาน
กินกินยังพันได้กิน
บ่อันเนี้ยคือซีเมนต์ขี้
ขี้มันละขี้โพขี้โพ
ถุงขี้
โพน
ขี่มาแล้ว
ขี้โพสิบี้โพดบ่
บ่ได้
แล้ว
เออพอจะไปทิ่มไป
จะมีเอา
ทางนี้ทางนี้เรามา
หนึ่งสองสามไปเลยไปเลย
เอาไปเข้าว่าพี่นั่นนะปะ
ว้าวทางนี้
ทิมทิมขี้ไปแล้วน้องตู้ไปก่อนซา
เออต้อง มาเบิ่งเขาเล่นขี้
<laughs> เออมาเบิ่งเขาลิงขี้
โอ้พี่เลือกแค่ไหนยังว่าตายวะพอทางไหนกับทาเกลือขนาดทาง ไป
มาก็ถึงเคยทางจ่าย
สิขี้หาเห็ดขนาด
มา โอ้โต อันนี้มันคือซีเมนต์คุยมันฮะ
อันอย่าง
แม่นบ่
แม่นบ่
นะเขาเอิ้นว่า
หำมันบ่หรือว่าแม่นหยังวะ
ปัสสาวะมันนะ
ปัสสาวะ
ลูกอัณฑะลูกอัณฑะ
เออลูกอัณฑะ
แล้วมันคือหยัง
คุย
ค่อย
ควาย
<laughs> ปอ
เว้าบ่ม่วนอีกแล้ว
ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ວ່າຕິ.
ປ້າ อันเนี้ยกินแบบอันขี้เถ้าเลยค่ะ ทาง ແບບນີ້ໄດ້ ເຮົາແບບ
ນີ້
ໄປ ເສັດບາດນີ້.
ເນາະ ປ້າ ນີ້ໄປຕັບເຫັດເຜົານີ້.
ອັນເອື້ອຍຕ່າຍເພິ່ນໄປຫາມັນ ຫາຫຍັງ ຫາປອດເພິ່ນວ່າ.
ฉันมาถ่ายคลิป
ຖ່າຍຄລິບເພິ່ນເວົ້າ. ໄປແລ້ວທາງຜູ້ ໄປແລ້ວຜູ້ ແບບບໍ່ໄດ້ເບິ່ງທາງຫຼັງອີກ. ທາງນີ້ກໍໄດ້.
ທ່ຽວໄປນຳບັກເບິດ ຫາມັນທີ່ຍາຍຊີ້ນກັນ.
ປ້າ
ຊອຍເບິ່ງ.
ມາ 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 ເອົາຈັກຄຳ ອີກຄຳໜຶ່ງ.
ຍັງມີເອົາຢູ່.
ເອົາ ນີ້ໃສ່
ເອົາໂລດນະ.
ໂມຍໃຫ້ກິນແລງເດີ.
ແຫ້ງຕີມາແມ່ຕີ
ຕົວຊ້ຳກູໄປຈື່ແລ້ວ ໄປແນ່ຮະ.
ແຊບ
ຄັບ ອັນນັ້ນຫຍັງ ໝໍ້ ໝໍ້.
ບໍ່ເທ້າໄດ້ຄັກເພິ່ນ.
ໄປ ບາດນີ້ ນຳຫຼັງເມືອ ເຂົາບອກວ່ານຳຫຼັງເມືອວ່າ.
ມັນລະບອກ ມັນລະບອກ ຊຸມນີ້ໄປຫິ້ວ.
ໄປທຸກຄົນ ເມືອບາດນີ້ປີ້ງກໍບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳບາດນີ້ ເຂົາເຈົ້າໄລ່ເມືອ ໄປເມືອເຮືອນພຸ້ນເຂົາບອກ ເຮົາກໍໄປເມືອບາດນີ້ ເມືອຮອດເຮືອນກໍເລີຍ ເພາະວ່າເປັນຊີ້ນ ເປັນຊີ້ນ ເປັນຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຂາຍຢູ່ເຮືອນນ້າສາວນະທຸກຄົນ ເຮືອນນັ້ນສິງເຮຮານະທຸກຄົນ ເຮືອນຂອງສິງເຮຮາ ອັນເຮືອນນ້ອງນາງສິງເຮຮາ ແຕ່ວ່າບາດນີ້ຫັ້ນ ຂ້າແລ້ວ ແລ້ວຕ້ອງໄດ້ເອົາໄປເຮືອນແມ່ເຖົ້າວ່າຊັ້ນ ໄປຊອຍໄປຫຍັງຢູ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້ານະ ເຮົາກໍນຳໄປເຮືອນແມ່ເຖົ້າເລີຍ ເພາະວ່າເອື້ອຍຕາຍຫັ້ນຍ່າງແບບບໍ່ຖ້າຕູ້ເລີຍ ໄປຮອດໃສກໍບໍ່ເຫັນຄົນເລີຍທຸກຄົນເດ້ ໄປໃສກໍບໍ່ເຫັນຄົນ ກໍເລີຍໄດ້ຍ່າງຜູ້ດຽວ. ເມື່ອກີ້ນີ້ເອື້ອຍຕາຍຫັ້ນຕາກ້ອງໃຫ້ມາບາດນີ້ ຢ່າລະບໍ່ເປັນແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ໄປກໍເອົາລົດມາ ຕາຍຫ່າ <laughs> ລົດມາເມື່ອກີ້ນີ້ ຢ້ານອັນເພິ່ນສີດນ້ຳໃສ່ກໍພໍແລ້ວ ຄົນລໍຍ່າງທາງຫຼັງ ນຳຫຼັງ ນຳຫຼັງທາງນີ້ ໄປເມືອ ເມືອເຈີກັນຢູ່ເຮືອນຊັ້ນນະທຸກຄົນ ບາດນີ້. ມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຄົນກໍຊິຫຼາຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າມີງານປ່າ ທາງນີ້ດົມຢາດົມແລ້ວ
ຕັບຫວານລະເປັນ
ດົມຢາດົມ ຕັບຫວານຫຼາຍໂພດເນາະ. ແມ່ນເດ້ ເອື້ອຍຕ່າຍຍັງບໍ່ມາກິນນີ້ ເຄື່ອງໃນລ້ວນໆ ຈັກເຈົ້າໂຕໄປໃສລະ. ອັນນີ້ກໍຜັກມະຫຸ່ງຢູ່ ນຳຫຼັງ ນຳຫຼັງຜູ້ສາວ ເຮົາຕ້ອງນຳຫຼັງຜູ້ສາວ. ງານຜັກມະຫຸ່ງເອົາໄປພັກຢູ່ນອກບໍ?
ຜັກຢູ່ໃນ ຜັກຢູ່ໃນ ມັນຜັກຢູ່ນອກ.
ສາວເຈນນີ້ ໜ້າສາວເຈນີອັນນີ້ ຢາກອາຍໆ ອາຍໆ ທາງນີ້ກໍພັດຢູ່ ແຕ່ວ່າຢາກນອກແດ່ ເພາະວ່າພັດລົມໃຫຍ່ຊະເຫຼືອເກີນ. ຮາຕາລິເພິ່ນເວົ້າ. ວ້າວ ມາອີກແລ້ວ ມາບາດນີ້ເປັນຕີນບາດນີ້.
ນີ້ ເອົາເລີຍ ຈັບ ຕັກເອົານີ້
ຕີນງົວ ຕີນງົວລ້ວນໆ.
ໝໍ້ອັນນັ້ນເອີຍ ເອົາດອກນະ ໝໍ້ເຈົ້າ
ຕີນງົວລ້ວນໆ ຍໍບໍ່ຂຶ້ນວ່າຊັ້ນ.
ຕັ້ງມາອີກລະ
ຄົນຢາກຫຼາຍໆ ເພາະວ່າອັນ ທີ່ເຫັນຖົງຢາງດຳນີ້ຄ່ະ ບໍ່ແມ່ນແນວອື່ນນະທຸກຄົນ ໃສ່ຊີ້ນງົວມານະ ສາວງາມ. ຮູ້ສຶກວ່າໄດ້ຍິນສຽງເອື້ອຍຕ່າຍຮ້ອງຕຣູວ່າຊັ້ນ. ແມ່ນຫຍັງ? ກະແຈລົດ. ໂອ້ ໜ້າຫຍຸ້ງຂະໜາດເລີຍ.
ໜ້າດຳພ້ອມ.
ເພິ່ນກໍເລີຍເອົາກະແຈລົດ ກໍເພິ່ນວ່າເອົາກະແຈລົດໃຫ້ແດ່ວ່າຊັ້ນ. ທາງນີ້ກໍຢືນຂະໜາດເລີຍ. ແຕ່ວ່າ ຊິໄປໃສ? <laughs> ຊິໄປໃສ?
ມີໃຜເລີຍທຸກຄົນ ຕາຊ້າງ.
ຫຼິ້ນໄພ້ບໍ່?
ເອົາໄພ້ໄປໃຫ້ເຂົາ ເອົາໄພ້ໄປໃຫ້ເຂົາ.
ໄປ ກາເຟ ທາງນີ້ກໍກຳລັງຂາຍກາເຟ ກາເຟນົມສົດ.
ກະລຳໝາກ
ລີລາໃນການຕຳ ມະນາວກັບລູກບັກໃຫຍ່ໆເນາະ. ວ້າວ ປ້າ ບັກນາວນ້ຳຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ ຄັກຂະໜາດເລີຍເນາະ. ໂອ້ ແສງແດດ ແສງຕາເວັນ. ທາງນີ້ພຸ້ນ ຈັກເຮັດຈັງ ວ້າ ປາແດກກັບປູ ບໍ່ໄດ້ສົນເລີຍນຳໃຜເລີຍ ເຮັດຂະໜາດເອື້ອຍເຮົາ. ເອົາເນາະທຸກຄົນ ແມ່ຕູ້ກໍຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ກ່ອນຊິຈາກກັນໄປກໍຂໍຂອບໃຈນຳທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມສອງອ້າຍນ້ອງສາວລາວຄຳມ່ວນເຮົາ. ຖ້າວ່າໃນຄລິບນີ້ມີສຽງເນື້ອຫາພາບບໍ່ຊັດເຈນ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ແລະກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຕູ້ເດີ ເພື່ອຊິມີເຮັດຄລິບໃໝ່ໆຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຕົວໄປກ່ອນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.